Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's sing it all together. How are you doing tonight?
อ่าตรงนี้ผมกำลังขึ้นมาที่จุดชมวิวสกายวอล์กนะครับเป็นอ่าทะเลหมอกไอเวนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าผมมาสายนะมาตั้งแต่สิบโมงแต่ว่าทางผ่านพอดีนะ ก็ แวะมาดูนะครับมันเข้ามาประมาณสิบกิโลจากอ่าเส้นหลักจากที่ไปเบตงนะ ประเด็นคือตอนนี้น้ำมันผมอ่ะมันวิ่งได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลนะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับเข้าไปที่ยะลาอีกประมาณร้อยกว่าโลนะก็มันก็จะปิ่มๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราขับช้านิดนึงก็เดี๋ยวเฉลี่ยของรถมันก็จะเพิ่มขึ้นรถเราก็จะวิ่งได้ไกลขึ้นนิดนึงนะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับการเดินทางนะครับโอเคก็อาจจะมาเก็บ ภาพให้เพื่อนๆดูหน่อยนะว่าสกายวอล์กมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมเองผมไม่อยากมามากกว่าส่วนภาพสวยๆอ่ะทุกคนก็คงหาได้จากเว็บไซต์จาก channel เพื่อนๆผม channel ยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาก็ทำไว้หมดแล้วนะ อันนี้ก็จะแวะมาดูแบบว่าเออมามาแล้วอะครับก็อยากแวะมาเห็นหน่อยอันนี้ดูแบบว่าค่อนข้างเป็น popular ของที่นี่นะก็ใครมาก็ควรจะแวะมาหน่อยนะจะเห็นหมอกไม่เห็นหมอกก็ มาเถอะนะครับ โอเคเดินทางต่อครับน่าจะอยู่ข้างในแหละ บนภูเขาสูงนะทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับขับดีๆ ก็พอขึ้นอีก สองจุดหก กิโลถึงยอดนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะถึงรู้ว่าคงไม่ได้เห็นหมอกแล้วแหละแต่ว่าทางขึ้นมันแจ่มอยู่นะชันๆนิดนึงนะโจ๊กก็ตามมาติดๆเลยนะครับ ไปไป มาแล้วต้องมาให้ถึงนะครับ ถึงแม้จะตื่นสายไปสักหน่อยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าทริปเราเนาะเราก็เน้นเป็นกินเที่ยวนะพักผ่อนนะ <laughs> นะครับนี่เขาเอา bigbike ก็กลับกันมาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาก็คงไม่น่าจะได้เห็นเหมือนกันนะเดาๆดู <laughs> มาสายนะครับเพราะสองคันนี้ก็จอดกินข้าวตอนที่ผมกำลัง หาร้าน ข้าวมันไก่อยู่เหมือนกันนะ ที่ลานจอดรถน่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอ้วันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยคือวันที่สิบสองนะคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย น่าจะ วันที่สิบสามก็คือจะเป็นวันสงกรานต์นะคิดว่าที่นี่น่าจะมีคนมาเที่ยวมากกว่านะครับมากกว่านี้นะ ก็คือบางส่วนที่เขามาหยุดก่อนเขาก็มากันแล้วนะครับแต่ส่วนนี้นี่คือ แบบว่าอาจจะน้อยสักนิดนึงนะครับวันนี้ก็ดีถ้าเกิดว่าขึ้นไปไม่แน่นมากก็อาจจะ ดีนะไม่ต้องแบบแออัดนะแต่เมื่อกี้ที่พี่โจ๊กดูใน Google ก็คือมันพุ่งทะยานมากเลยนะ แต่ตอนนี้น่าจะช่วงแบบว่าไม่ไม่ใช่จุดที่เวลาที่เขานิยมนะครับก็น่าจะ ไม่ไม่แน่นแล้วโหแต่ดูทางขึ้นดิเพื่อนๆเอ้ย ขับมานี่แบบว่า โอ้ย เป็นไรพี่น้องรอก่อนแล้วครับตอนนี้ก็อยู่กันที่ลานจอดรถที่จะขึ้นไปบนสกายวอล์กนะเขาบอกว่าก็คือเราต้องเอามอไซค์อ่ะ จอดไว้ที่นี่นะครับแล้วก็ ขึ้นวินมอไซค์ไปแล้วก็จะขึ้นไปส่งด้านบนก็ขาละสิบบาทนะขึ้นสิบบาทแล้วก็ลงสิบบาทอันนี้ก็จะเหมือนว่าเป็นก็ช่วยช่วยเหลือชุมชนนะเป็นธุรกิจนะครับก็จะได้แบบว่า เวลามาเที่ยวก็นะประมาณปฏิบัติตนตามนี้นะครับนะ ร้อนมากนะครับวันนี้สุดยอดเลย ลานจอดรถก็อยู่ตรงนี้นะสองคัน Forza ดำขาวของเรานะ ไป โอ้ย หาวินที่ใช่ถูกใจที่ชอบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราบันไดเอาทางนี้ทางขึ้น เดี๋ยวกันนะ อ๋อเป็นบันไดทางขึ้นนะก็มีการตรวจแล้วก็ใส่รองเท้า สีชมพูอันนี้ เผื่อขึ้นไปย่ำกระจกเขาเป็นรอยนะ ทางก็เดินขึ้นมาบันไดประมาณสักสามชั้น ถึงสี่ชั้น ก็เป็นเหมือนจุดที่มองไปเนี่ยเราเห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว เป็นหุบเขาทั้งแถบนะครับ เราก็ ไม่ต้องคาดหวังเรื่องทะเลหมอกนะ คือเน้นมาพิชิตพอ โอเคถึงแล้วนะ โอ้ย เหนื่อย เจอคำว่าสกายวอล์กแล้ว <laughs> โอ้โหแค่เดินก็ได้เรื่องแล้วนะ โอเค ทุกคนผมเดินขึ้นมาถึงจุดนี้ละ เราจะเดินไปที่สกายวอล์กนะครับซึ่งต้องบอกกันว่า สวยอยู่นะ แต่ว่า ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยมันไม่มี หมอกมาให้เราดูนะแต่มันก็สวยอยู่นะ ว้าว เหมือนเดินอยู่ต่างประเทศ เหมือนเรามาเที่ยวต่างประเทศ โอ้ เดี๋ยวมันต้องมีชั้นบนอีกแน่ๆเลยนั่นไง นู่นนู่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้สุดนะเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ก่อนนะ ตรงนี้ตรงนี้ ห้ามปีนระเบียง โอ้เสียวจริงว่ะเนี้ย ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม ก็จะเสียวจริงนะครับ ก็รอบๆด้านนอกก็จะเป็นปูกระจกนะนี่ก็คงจะรู้มาแล้วละ ก็คือแบบให้เดินแต่ว่า <laughs> ก็จะมีหลายคนที่ต้องทำใจนิดนึงเพราะมันค่อนข้างสูงนะ ดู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 อู้ นะพี่โจค่อยๆเดินเป็นไงครับพี่โจ <laughs> พอได้ไหมโคตรเสียวเลย <laughs> ตอนแรกเคยดูรายการที่แบบว่าไปเที่ยวแล้วพวกแถวสวิตเซอร์แลนด์นะเฮ้ยทำไมดูเวอร์ทำมาเสียวเสียว พอมาของจริงนี่ได้เรื่องเหมือนกันว่ะ โอ้โห <laughs> เฮ้ยนี่ผมไม่กล้าเดินจริงนะเนี่ย
มองผ่านกล้อง
ฮะ โอ้ดูพี่โจครับสุดยอดเลยอ่ะอุ้ยสูงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมาถึงแล้ว
เดี๋ยวกันดิค่อยๆค่อยๆกันดิเสียวว่ะ แม่งลงไปมันจะไปเฮ้ยเอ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 ้ย ว้าวว้าว เฮ้ยมันมีสั่นๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เสียวว่ะ ว้าว ว้าวตอนนี้เรากำลังอยู่ท่ามกลางพื้นนี้บอกเลยว่าไม่มาเองนะครับมัน ไม่เก็ตนะว่ามันเสียวยังไงนะนี่ผมเดินไม่ออกแล้วเนี่ย เออคำว่าเสียวจะเดินไม่ออกนี่เป็นอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> นะครับแล้วก็มีด้านนี้นะครับอุ้ยมองอย่างนี้แล้วเสียวว่ะ ก็ด้านบนนู้นก็จะมีชั้นบนสุดสูงสุดขึ้นบนนะเดี๋ยวเราว่าอาจจะขึ้นไปสักหน่อย แต่มันจะต้องเดินขึ้นไปนะครับ โอเคเสียวอยู่เสียวอยู่เสียวอยู่นะครับตรงนี้สุดยอดเลย อุ้ย เสียวว่ะ
ดูเลยดูตรงนี้เสียวอะ
ฮะ เสียวดิ
ดูตรงนี้เสียวนะเด้อ เนี่ยมองผ่านกล้องแล้วก็เดินไปนั่นไม่มีอะไร
โอ้โคตรเสียวเลย โอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้หน่อยพยายามจะพยายามเดินไปถ่ายรูปให้ได้
ตรงนี้นะครับมันเป็น
มันเป็นเหล็กนะครับมันเป็นเหล็กนะครับอ้าว นะครับมันก็จะเสียวนิดนึงนะครับ
มาค่ะ
ปึ๊บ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 นี่ อ่ะเดี๋ยวรอพี่ก็ถ่ายอ้าวมันเดินมาที น้องเธอไปฝั่งนู้นได้ปะ <laughs> คือพี่ไม่สามพี่อยากหลบให้แต่พี่กลัว <laughs> เดี๋ยวรอรอรอก่อน เพราะตรงนี้มันจะสั่นด้วยนะเนี่ยคือมายืนตรงนี้มันจะแบบโยกโยกนิดนึง <laughs> นะเผื่อคนดูไม่เข้าใจนะว่าทำไมมึงดัดจริตจังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกกันเนี่ย
อาถ่ายเสร็จยังคะ
เฮ้ยมันโยกจริงนะ <laughs> โอเคพี่โจ๊กขอรูปหน่อย โอเคครับไหนพี่โจ๊กถ่ายรูปนะครับจะบอกว่าคนว่ามันจะเสียวมากนะครับนี่ก็ยังเสียวอยู่เลยโอ้ยนี่ผมก็ยังเสียวอยู่เลย
มองที่จอดิอย่าไปมองข้างนอก
<laughs> ไม่ได้โอ้ยโคตรสูงเลย เฮ้ยเฮ้ย พี่เดินมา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  แล้วเดี๋ยวพอเดินมามันจะสั่นๆหน่อยพี่ นี่พูดจริงพูดจริงพูดจริงนี่นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ตามองตรงๆมามองตรงมามองตรง
คือพยายามมองท้องฟ้า
ต้องมองมองมองเส้นขอบฟ้ามองเส้นขอบฟ้า เราก็ทำปากดีนะครับแต่โคตรกลัวเลย อันเก่านู่น นั่นคือจุดชมวิวเก่านะครับ อืม โอเค สนุกมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ จุดชมวิวสกายวอล์กไอยาเวงนะครับ ถ้ามาเช้าก็สวยกว่านี้นะ แต่คนจะเยอะน่าจะเสียวกว่านี้ นะครับ ชู ตอนนี้เราลงมาจาก จุดชมวิวสกายวอล์กไอยาเวง ทะเลหมอกไอยาเวงนะครับ ก็ มาทางลัดครับ เป็นเหมือนหมู่บ้านเล็กๆนะครับ เลาะมาตามริมเขานะครับ เราไม่ได้เข้าทางหลักที่ไป เบตงตอนที่เรามาแล้วนะ ก็เป็นถนนสองเลนสวนกันนะครับ ถนนดีมากครับ เราวิ่งเลาะเข้าไปใน สันเขาริมเขาเรื่อยๆแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะ ก็ บรรยากาศดีครับ แต่ก็แดดร้อนนะ แต่ว่า ผมว่าเส้นทางมันคดเคี้ยวขี่สนุกดีนะครับ มีได้ขับเล่นโค้งไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีบ้านชาวบ้านนะครับ อยู่ตาม ไหล่เขาแบบนี้นะครับ ก็ดูธรรมชาติดีครับ ก็สำหรับใครที่มาก็อันนี้มันชื่อเบอร์ถนนอะไรเนี่ยก่อนนะ มันไม่บอกนะ เออไม่บอกนะครับ แต่มันจะไปออกถนนเส้น อ่าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์นะครับ สี่หนึ่งศูนย์ นะ นี่แล้วตรงนี้ก็มีเป็นที่พัก แล้วก็เป็นเหมือนบ้านชาวบ้านที่เขาเป็นลักษณะแบบโฮมสเตย์ก็มีนะครับ แล้วก็ร้าน ทำธุรกิจห้างร้านขายพวกผลไม้นะครับ อ่า นี่เราเลาะเข้ามาใน หุบเขา เลยนะครับ นี่มีบ้านเห็นไหมก็จะมีร้านขายของชำข้างทาง เติมน้ำมันนะครับ เพราะว่านี่น้ำมันผมก็น่าจะโอเคอยู่นะ ถังเหลือสองเมตรสุดท้ายแต่บิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวเราก็หาปั๊มเมื่อเราเข้าถนนใหญ่นะครับ นี่เลาะริมสวนครับ แล้วก็กลัวถึงความนู่นๆเรามองเห็นวิวสกายวอล์กตรงนู้นนะครับ น่าอยู่ตรงนู้นนะ นะครับ ด้านหลังของสกายวอล์กนะตรงนี้มีที่พักเยอะแยะเลย ตอนเช้าน่าจะเป็นหมอกลงเยอะเลยนะแถวเนี้ยแล้วดูบ้านชาวบ้านยังแบบ บ้านๆเลยอะผมชอบนะบรรยากาศแบบนี้ดูดิ นี่มีมีมีแบบมัสยิดของชาวมุสลิมด้วยนะครับอืม มุมนี้เห็นสกายวอล์กฝั่งนู้นเลยนะ โอเค มีจุดตรวจด้วย โรงเรียนฐานมะลิ ที่ปั๊มน้ำมันด้านหน้าครับ แม่ไก่กำลัง <laughs> กินลูกไก่ที่โดนรถทับโอ้พระเจ้า โอ้ <laughs> โอเคครับก็เป็นเรื่องของการต่อชีวิตเนาะ <laughs> คือแม่ไก่ ลูกโดนรถทับก็เลยมามาลูกมากินพี่ชายเจ้า <laughs> เศร้าไปอีก ไม่เป็นไรครับก็ ผมสวดมนต์ให้มันแล้วนะครับผมสวดมนต์ส่งส่งวิญญาณพวกมันไปนะหรือว่ามันก็ชีวิตมันได้เท่านี้นะสงสารนะครับแต่ว่า ก็ดูเป็นวิถีชีวิตนะ <laughs> โอเคครับไปเดินทางต่อ โอเคก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเลี้ยวขวานะครับผ่านไปในเส้นทางนะครับ ปาดออกไปนะครับออกจากยะลาแล้วครับทางขวานี้ก็จะวิ่งไปสงขลา กับปัตตานีนะครับก็ตอนนี้พี่น้องอยู่ที่ปั๊มปตทปัตตานีนะครับ ก็ แกจอดรอพักอยู่นะ <laughs> กับสกูปปี้สีส้มก็ให้เขาทำ ทำอ่า reserve พื้นที่ท่องเที่ยวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าจะหาข้าวกินกันในปัตตานีสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ร้อนอยู่นะสามสิบสี่องศานะครับ โอ้โห แต่ถนนเส้นหลักเนี่ยของที่แบบว่าวิ่งตรงยาวๆปัตตานีหาดใหญ่นราเนี่ยคือเส้นนี้มันเป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยนะครับทำความเร็วได้ดีอยู่นะเส้นนี้นะฮะ โอเคเดินทางกันต่อครับสู่จังหวัดปัตตานีครับผม มีแบบป้ายใหม่แล้วนะครับนี่วังยะหลิ่งนะครับแล้วก็มีอุโมงค์ป่ายะหลิ่งนะครับเคยได้ยินชื่อทุกชื่อที่พูดมาตรงนี้ กับพี่ตุ๊กเลยนะครับโอเคเราจะเดินทางต่อนะครับอีกแค่เจ็ดกิโลก็จะเจอพี่หน่องแล้วนะครับที่ปัตตานีแล้วนะครับใครรออยู่ที่ ปั๊มปตทนะครับตอนนี้ อากาศก็โอเคนะอาจจะไม่มีฝนหรอกนะ ก็แต่เมฆมากอยู่นะครับ ถ้าตกก็จอดนะครับใส่ชุดกันฝนแล้วก็ลุยกันต่อนะครับประมาณนี้นะโอเคครับโอเคครับตอนนี้เรามาถึงปั๊มปตทนะฮะ ที่พี่หน่องอยู่นะพี่หน่องคนที่ขับ ซี อาร์ เอฟ นะครับนู่นนู่นรถสีส้มเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> หลับอยู่มั้งครับเนี่ยโทรไปไม่รับเลยเนี่ยโทรอยู่เนี่ย โอ้ที่ละหมาดที่จอดรถโอเค อยู่ไหนเขาน่ะ รถอยู่ตรงนี้ แต่ตัวอยู่ไหนไม่รู้ สุดยอดเลยไปเลย ไปหาก่อนนะ ไม่รู้ ครับตอนนี้เราอยู่เจอกับพี่หน่องนะครับมากับสกูปปี้สีส้มรถเช่านะครับผมเดี๋ยวทริปนี้เราก็จะไปถ่ายรูปกันที่อ่า มัสยิดกลางนะ ตรงนี้ฝนก็จะมาลงแบบ พอเปาะแปะแปะนะครับนิดหน่อยก็คือมัน ลอยมาลอยไปนะฝนที่นี่นะ ก็นัดเจอที่ปั๊มปตท ทางเข้าเมือง ปัตตานีนะครับโอเค ไป let's go welcome to ปัตตานีแล้วตอนนี้ของแท้แล้วนะครับ ก็ ฝนมานิดๆหน่อยๆนะ ไปเดี๋ยวเราไปมัสยิดกลางกันก่อนครับผมเคยมาแล้วแหละแต่ว่ามาทั้งทีก็ถ่ายรูปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มีตึกเก่าๆเยอะนะครับที่ตัวเมืองปัตตานีนะ ลองเลี้ยว เหมือนเจดีย์ของทางพุทธเรานะครับแต่ไม่น่าใช่นะ อ่าเมืองปัตตานีนี่จะคลาสสิกดีนะบ้านอะไรก็ยังดูเก่าๆดีนะครับ ไม่เหมือนกับอ่าถ้าของ ทางยะลาเนี่ยจะค่อนข้างทันสมัยละนะเท่าที่สังเกตเห็นนะ นี่ก็มีด่านตรวจเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าตรวจความเรียบร้อยหรือว่าตรวจโควิดนะ อันนี้มีวัดไทยอยู่ ศาลากลางสผอ.เมืองปัตตานีนะครับ มีมัสยิดสวยด้วยนะครับเนี่ยเล็กๆมัสยิดอาโซฮาบาใช่ไหมออกเสียงถูกไม่รู้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น แม่น้ำปัตตานีเบ้าไหลผ่านกลางตัวเมืองปัตตานีเลยนะครับโอ้บ้านหลังนี้อย่างสวยอ่ะ โอ้เพื่อนดูบรรยากาศสิ ริมน้ำปัตตานีใช่ไหมน่าจะเป็นแม่น้ำปัตตานีนะครับ โอ้ ใช่ไหมน่าจะเป็นแม่น้ำปัตตานีนะครับ ก็มีร้านขายของนะครับทั่วไป โอ้นี่ สะพานเฉลิมพระเกียรติห้าสิบปี โอ้โหสวยครับ นี่ก็มีเขตเข้าเขตก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ความ คุ้มครองนะครับนี่ทางซ้ายมือผมเริ่มคุ้นๆแล้ว ตรงนี้ก็มีร้านอาหารโอ้มีฟู้ดแพนด้าครับที่นี่ นะ โอ้ยมุมนี้สวยจังเลยอ่ะคือเขามี มันเป็นหมู่บ้านเหมือนตอนที่เราเที่ยวจันทบุรีเนาะ มีมีมาตกปลาด้วยนะครับ โอ้นี่สวยจังเลยอ่ะ ผมขอแวะแวะถ่ายรูปเลยนะรอดูรูปในเพจนะครับ โอ้ตอนนี้ผมมากลางเมืองครับมัสยิดกลางอยู่ข้างหน้าผมนะแต่ว่าเราต้องอ้อมไปเข้าด้านหน้านะ นะตอนที่พี่ เนี่ยมันมีให้เข้าด้านนี้นะเขาให้เข้าด้านนี้แต่ว่า นู่นใหญ่ไหมสวยไหม ผมน่าจะไปอีกทางหนึ่งนะครับ สเตะซาเตซาเตนี่ไงใช่ไหมเป็นแบบสเตะนะครับ โอ้โห สาวๆน่ารักมากเลยนะครับ นู่นนู่นทางนู้นครับ เดี๋ยวเราต้องไปทางขวานะครับ แต่ได้ รถหน่อย อันนี้ขับมานะครับน่าจะรู้จักนะครับ นี่ด้านในนะครับสติ๊กเกอร์เยอะมากแล้วก็คือเป็นที่นอนมีจักรยานอยู่ข้างในด้วยไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า มีจักรยานข้างในคันหนึ่ง นะใบหลุดโลกนะครับนี่ ก็มาเจอที่นี่นะก็มาเจอที่หน้ามัสยิด กลางปัตตานีนะสวยมากๆเลยนะโอ้โหสุดยอดจริง อู้
ไม่รู้ว่าถ้ามันมาเป็นคนทำจุดนี้ก็ได้เจอถ้าไม่เจอก็คือจะสมแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
อืม
มาเจอกัน
โอเค
เอาไปส่ง
ได้
ครับ
เจอกันพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีโชคดีครับขอให้ดีครับ
ครับผม
มีเสือแอบมองด้วย ปิ้ง <laughs> นี่ขี่จากไหนมาครับเนี่ย อ๋ออยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะ แต่ลมแต่ลมแต่ลม
ยอดจริง
สุดยอดนะงั้นพวกเรารีบไปดีกว่า <laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม อันนี้เขาชื่ออะไรนะช่องอะไรนะ channel อะไรนะ
โบ โบปะบอย
คือเป็นเหมือนเป็นเหมือนเอกอะ
ไป ชื่อว่าไปอะ พอกันอ่ะ
แต่วันนี้คือเป็นลักษณะ
ถ้าไม่ไรไม่ตีอ่ะไป
เป็นลักษณะคือเป็นแบบรถยนต์
ไม่
โอ้ยมอไซค์ออกห้าง
มอไซค์
อ๋อ
ถ้าคนรู้จักเยอะคือเขาจะไปตามงาน
อ๋อรถรถอ่าคลาสสิกคลาสสิกหน่อยอะไรอย่างงี้อ๋อโอเค
meeting ของพวก อ่าคลาสสิก อ่ะแล้วเอกก็ขับขับไหนนะ
แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่นะครับโอเคก็นี่ครับมัสยิดกลางแบบนี้ก็ประมาณนี้กันนะก็พอดีเจอเพื่อนก็
หน้าแล้วอะไรขึ้นตรงเวทีคอนเสิร์ต
ถ่ายภาพไปแล้วก็ เป็นที่รู้จักนะครับโอเคจ้ะ ครับก็เดี๋ยวเราจะแพนต่อไปกันไปที่อ่ามัสยิดกือแซะนะครับที่ผมเคยไปนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับอ่ามัสยิดกลางปัตตานีนะครับเมื่อกี้มีน้องที่รู้จักดูช่องผมนะ มานัดเจอด้วยไม่ได้ถามชื่อเลยนะครับเดี๋ยวทักไปถามอีกทีนะโอเค let's go ร้อนแล้วครับตอนนี้ ไม่ใส่เสื้อกาแล้ว <laughs> ร้อนมากเลยเดี๋ยวดูแผนที่ไม่เห็นนะครับโอเค เดินทางมาในตัวเมืองปัตตานีปัตตานีเนี่ยเมื่อกี้พี่น้องแบบประทับใจมากเลยนะน้อง คนที่นี่แบบว่าน่ารักนะครับแล้วก็มีน้ำใจมากๆเลยแบบ มาท่องมาเที่ยวแบบพี่อะไรเงี้ยถ่ายรูป ผมถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำคือเขาอยากให้เรามาเที่ยวนะครับที่นี่โอเคเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่มัสยิดกือเซนะครับก็เป็นมัสยิดเก่าโบราณนะจะแบบว่าผิดกับ เมื่อกี้เราเห็นแบบของ ภาคกลางอากลางของปัตตานีสวยแบบนี้นะครับเดี๋ยวกือเซจะเป็นมัสยิดแบบเก่าๆนะครับเป็นแบบ ไม่มีฉาบปูนนะจะเป็น อิฐแดงๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเค ตึกในนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปคือจะเป็นลักษณะแบบเก่าคลาสสิกมากๆเลยนะเท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงตึกเก่าๆนะเห็นไหม เหมือนแบบคุณขับอยู่แถวโซนเสาชิงช้าที่กรุงเทพอะนะเห็นไหมบ้านเก่าๆเยอะเลยนะครับ แต่วันนี้ก็แดดร้อนอยู่นะเดี๋ยวเราก็เดินทางต่ออีก ห้ากิโลครับนิดเดียวเองออกไปนิดเดียวเองนะครับโอเคที่นี่ก็คือทุกอย่างมันจะอยู่ใกล้ๆกันหมด ขวา นะครับเรามาถึงมัสยิดกือเซแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้คือเป็นหลุมฝังศพของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะที่เป็นเนินตรงภูเขาอันนี้นะครับ แล้วก็มาถัดออกมานิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมัสยิดกือเซนะครับที่เป็นมัสยิดคลาสสิกโบราณนะครับแบบนี้เลยนะครับ คือให้เพื่อนๆเห็นความติดกันนะครับเห็นว่ามีพื้นที่กั้นแค่ถนนซอยเดียวนะครับ
ก็มัสยิดแห่งนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาปัตตานีก็ต้องแวะนะครับสำหรับมัสยิดกือแซะนะครับก็เป็นมัสยิดที่มีความเก่าแก่นะครับอายุเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าปีเลยนะครับอยู่ในจังหวัดปัตตานีนะฮะซึ่งเขาบอกว่าอาอาจจะถูกสร้างขึ้นช่วงในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสองนะฮะสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ โดยที่มีรูปทรงที่มีความแตกต่างจากมัสยิดทั่วไปที่เราเห็นนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่ามีความเป็นสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกกลางนะรูปทรงเป็นอาคารแบบก่ออิฐถือปูนนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าทรงกลมเลียนแบบเสาโกธิกในยุคของยุโรปนะครับก็ช่องประตูก็มี แบบว่าโค้งแหลมแบบสไตล์โกธิกนะครับก็อยากให้เห็นถึงความแตกต่างและที่สำคัญคืออิฐที่ใช้นะครับเป็นลักษณะอิฐที่อยู่ในสมัยอยุธยาด้วยนะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัด ปัตตานีนะครับก็อย่าลืมแวะมา ชื่นชมความสวยงามนะครับของมัสยิดเกือแซะได้นะครับอย่างที่บอกครับปัจจุบันก็ยังคงใช้ในการทำศาสนพิธีนะครับก็จะมีพี่ๆน้องๆชาวมุสลิมนะครับก็เข้ามาละหมาดนะครับตลอดเวลานะครับก็ตามที่ผมมาเยี่ยมเยียนก็จะเห็น ความสวยงามแบบนี้เช่นกันนะครับ
โอเคครับก็ล่ำลามัสยิดกือแซะนะครับก็เมื่อกี้เราไปแวะทานข้าวด้านในนู้นนะครับก็เป็นร้านอาหารแบบ อาหารตามสั่งนะแต่ว่าอาหารก็จะแบบว่ามีรสรสชาติแบบสไตล์แบบเครื่องเทศพริกแกงอะไรเงี้ยเจ๋งอยู่นะครับแล้วก็มีบังพี่บังมาขายไอติมตรงนี้แล้วก็นั่งคุยนะครับคือวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นการถือศีลอดนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆในตรงนี้นี่ ซ้ายมือนี่ตรงนี้จะเป็นตลาดนัดนี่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  เทอริมา นี่นี่ ตรงนี้เลย ก็จะเป็นเหมือนตลาดมาขายอาหารตอนเย็นก็คือ คนพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยเวลาเขาละหมาดไม่ใช่ละหมาดสิเราเรียกว่าถือศีลอดนะครับเขาจะอดอาหารอดข้าวเลย ก็คือบางคนเคร่งๆนะ เขาก็จะ ไม่ได้กินข้าวเลยนะ ก็ ไม่ได้กินน้ำด้วยนะครับ แต่พอเวลาหลังพระอาทิตย์ตกเขาก็จะออกมานะครับมาก็จะมีอาหารมาขายอะไรนี่แหละ ก็ตรงนี้เขาก็บอกว่าถ้าใครถ้าเราอยู่ถึงเย็นก็แวะมาได้ครับก็คือไทยพุทธก็มาซื้อกับข้าวได้ซื้ออาหารได้นะครับก็มาทานข้าวกันนะครับ ก็เป็นจุดแวะนะปัตตานีนะครับก็ผมชอบนะครับที่จังหวัดนี้ค่อนข้างที่จะ อบอุ่นในการเดินทางแล้วก็มีความสุขดีนะครับเดี๋ยวหมายต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมแหลมตาชี ใช่ไหมตาชีนะเป็นแหลมโค้งออกไปของปัตตานีนะครับก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าโอเคยังไงก็เดี๋ยวจะมีที่พักก็พักที่นั่นเลยตรงนั้นก็จะเป็นเป็นหาดทรายนะครับก็จะนอนริมทะเลสักครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นนอนริมทะเลที่ปัตตานีนะครับนี่เมืองที่นี่คนใจดีมากๆนะกี้พี่น้องยังประทับใจเลยแบบ คือเราขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยคือพี่พี่เขาก็แบบให้ความช่วยเหลือดีมากๆเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะอันนี้บอกตรง ผมมาเที่ยวรอบนี้มันห่างจากรอบที่แล้วเนี่ยสี่ปี คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมมาด้วยความที่ผมไม่รู้แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจในการเดินทางท่องเที่ยวแบบสามจังหวัดเนาะแต่พอมาปีนี้ มันเปลี่ยนไปดีขึ้นแบบทุกคนมันเปลี่ยนไปครับมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่ เขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาแบบนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือมันเปลี่ยนแล้วสถานที่ท่องเที่ยวมันถูกเปลี่ยนแล้วก็ คนที่นี่ก็คือเหมือนชาวบ้านที่เขาแบบอยากจะให้ความช่วยเหลืออยากจะแบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผม happy กับจังหวัดที่นี่มากสามสามจังหวัดนะถึงแม้จะนาราไม่เคยไปนะ แต่ผมคิดว่านาราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับแต่ก่อนอาจจะรู้สึกเป็นผมนี่แหละที่กลัวเขาไม่ได้เขากลัวผมหรอก <laughs> นะเราคิดไปเองนะครับ ที่นี้ก็ถือว่ารวมๆก็โอเคเลยนะครับสำหรับวันนี้ทริปนี้นะที่มานะครับ โอเคนี่รถติดอะไรกันเนี่ย ค่อยๆไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปลายทางนะครับเจอกันที่แหลมตาชีนะครับเป็นแหลมโค้งของ ประเทศไทยที่อยู่ตรงจังหวัดปัตตานีนะครับเดี๋ยวผมจะครอปภาพให้ดูนะครับโอเคไปเดินทางต่อครับ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What is it you know you tell us? How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?